สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกปัญญาเล็กโฮมที่รักเคารพทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการปรับภูมิทัศน์ทะเลสาบนะครับ พวกเราต้องขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกนะครับที่ให้การสนับสนุนและก็ให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับ ที่ขาดเสียไม่ได้เลยคุณธีรพันธ์นะครับคณะกรรมการนิติบุคคลนะครับ ได้รับอนุมัติจากคณะกรรมการบริหารให้ทำโครงการนี้ขึ้นมา ทุกท่าน ก็ มีความสุขครับเห็นภูมิทัศน์ทะเลสาบนั้นสวยงามนะครับไม่รกร้างเหมือนเดิมนะครับตอนนี้จะเดินตรงไหนก็สบายตานะครับ เราสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้น ทางนิติบุคคลไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับอยากจะให้เพื่อนเราเหมือนครอบครัวเดียวกันแล้วนะครับที่จะต้องช่วยกันแล้วก็เดินต่อไปข้างหน้านะครับพัฒนาหมู่บ้านของเราให้สวยงาม ต่อไปนะครับโครงการต่างๆนี้เราพยายามจะผลักดันสิ่งที่เป็นประโยชน์กับสมาชิกให้มากที่สุดนะครับต้องขอบคุณกำลังใจทุกท่านนะครับเพื่อนสมาชิกขอขอบคุณครับ